ท้องฟ้าตอนนี้
ทำไมคะ
สีแดงบ้าง พระอาทิตย์เปลี่ยนสีบรรยากาศนะครับมันก็เปลี่ยนแปลงไปปรากฏว่าหมอกควันครับ
หมอกแล้วมั้งคะ อืม
ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับกลางแผนที่ประเทศไทยให้ดูนะครับตอนนี้
หมอก พีเอ็ม
ภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัดปรากฏว่าแดงฉานหมดเลยครับแล้วอีสานอีกเจ็ดจังหวัดแดงอีกรวมทั้งหมดตอนนี้ยี่สิบสี่จังหวัดครับแต่ที่ว่าแดงฉานแล้วก็ควันดำแบบนี้ครับคือที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้โฮ อย่างงี้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมดูภาพไปืด้วยนะครับระยิบระยับช่วงสายๆที่ผ่านมาไม่เห็นแสงแดดแล้วครับมีแต่ควันสีดำๆอย่างนี้ถ้ามองไปโน่นเห็นเครื่องบินไหมครับไม่เห็นครับ
อ ม
นี่สองกิโลเลยยิ่งไม่เห็นใหญ่เลยกิโลเดียวยิ่งเห็นนะครับลงก็เห็นแบบแบบเท่านี้แหละครับมองไปไกลๆโน่นปกติแล้วจังหวัดเชียงใหม่จะเห็นภูเขาใช่ไหมครับดอยสุเทพชัดเจนแต่ปรากฏว่าวันนี้มองไม่เห็นเลยครับเช้าๆขึ้นมาพระอาทิตย์ก็เปลี่ยนสีดูขมุกขมัวไปหมดเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าช่วยกันเผาครับ
หายค่ะ
ในในพื้นที่ภาคเหนือพี่น้องก็ยังเผาอยู่ครับทำการเกษตรแล้วพื้นที่จังหวัดตรงนี้นะครับเลยไปนิดนึงแม่ฮ่องสอนต่อไปนะครับจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปจังหวัดเชียงรายใช่ไหมครับอ้าวช่วยกันเผาในพื้นที่ครับภาคเหนือเหรอนะฮะเผาจากไหนล่ะครับเชียงรายนี่ครับภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้ปรากฏว่านะครับเชียงรายวันนี้โอ้โหอุณหภูมิเนี่ยร้อนมากครับค่าไมโครกรัมสูงมากครับนี่นะสูงเท่าไหร่ครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ตำบลเวียงพางคำนะครับวัดได้ห้าร้อยสี่สิบหกลูกบาศก์เมตรโอ้โหไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
โอ้โฮ
ทำยังไงครับ
มีฉีดน้ำกันน่ะ
เกิดจากการเผาวิธีการเทศบาลเขาก็เอารถแบบนี้แหละครับมาพ่นแต่มันเผามาหลายวันแล้วครับทำไงครับวันนี้พี่น้องที่อำเภอแม่สายรวมตัวกันเลยครับว่าใส่แมสนะใส่แมสหนาๆด้วยแล้วก็ทำหนังสือนะครับไปที่ไปถึงท่านในอำเภอ
อืม
แม่สายแล้วก็มีการร้องกับผู้เกี่ยวข้องนะครับมาช่วยเป็นการด่วนในเพราะฉะนั้นมีปัญหาแน่ครับเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนการหายใจระบบนะครับภายในเป็นยังไงบ้างเป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วครับแต่ภาพรวมรวมของจังหวัดเชียงจังหวัดเชียงรายนะครับก็คือไม่ดีต่อเนื่องพูดถึงไม่ดีต่อเนื่องนะครับมาต่อเนื่องมาสามวันแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่อีกแล้วครับปรากฏว่าวันนี้นะครับมีการจัดอันดับเลยนี่นะ โดยเว็บไซต์ ไอ คิว Air ครับจัดอันดับให้จังหวัดเชียงใหม่นั้นคุณภาพแย่อันดับหนึ่งของโลกเป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วอ้าวผู้เกี่ยวข้องทำยังไงครับต้องหาวิธีการแก้ไขแล้วครับเพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับในทุกฤดูกาลคือเปลี่ยนผ่านจะทำการเกษตร
โอ้โฮ เผาเนี่ยค่ะ
แล้วก็ช่วยกันเผาเผาไม่พอนะครับกระแสลมด้วยมันก็เป็นสิ่งที่ว่าประกอบกันหลายอย่าง
อืม
วาระแห่งชาติอีกแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองครับพี่น้องอำเภอแม่สายบอกว่ารัฐบาลต้องหาวิธีการแก้ไขปัญหาเป็นวาระแห่งชาติเพราะฉะนั้นอ้าวพรรคการเมืองฝากด้วยครับ
<chuckles> วันนี้คุณสุวิทย์ฝากอะไรมั่งเนี่ยหลายเรื่องแล้วนะคะ
ครับโอ้ยหลายเรื่องนะครับ
ปฏิรูปตำรวจ
เอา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 เรารายงานข่าวเฉพาะเรื่องใหญ่ๆของประเทศชาติมันเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศทั้งหมดเลย
ค่ะ อ๋อ ก็พูดทุกวันเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นนักการเมืองกันแหละครับพรรคการเมืองกันแหละ
ใช่ค่ะ ฝากไว้ด้วย เป็นนโยบายนะคะใกล้ตัวจริงๆ
อืมครับ
เรื่องฝุ่นควันพิษ
คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง